เกลินอินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน ยูนิมมานเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สยามทีวีดิจิตอลสโตร์ กัสสันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท สิรีเพอร์ฟูม สิริไทยเจมส์ หมู่บ้านสุราสิริ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล21 ห้องเสื้อปริยาปิยธิดา ห้องเสื้อพัชรา เชียงใหม่สกายทราเวล เอ็มบูติกรีสอร์ทแอทเชียงราย สิริปนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ เอ็มสิริซิกเนเจอร์ บุญกำ สายการบินเวียดเจ็ต สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ จอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์ส ไมรอนฉนวนกันความร้อนยุคใหม่ ห้องเสื้อพรีเวกูตู ก็อดไดมอนด์ VPN Collection โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ไรแมน เชียงใหม่แกนวิว และรังสรรค์กิจกรรมทั้งหมดนี้โดย Organized by M Group ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะคะ 30 สาวงามจะเริ่มทำกิจกรรมร่วมกันในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ โดยกองประกวดจะจัดกิจกรรมทัศนศึกษาสถานที่สำคัญในกรุงเทพมหานคร พร้อมจัดให้มีการอบรมทักษะด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพ และผู้เข้าประกวดทั้ง 30 คน จะได้ร่วมเดินทางไปทำกิจกรรมเก็บตัวณจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง ในระหว่างวันที่ 3 ถึง 13 ธันวาคม 2563 เพื่อทำกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ร่วมเรียนรู้วัฒนธรรมและเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของ 3 จังหวัดทางภาคเหนือ และเผยแพร่ความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ โดยในค่ำคืนวันที่ 10 ธันวาคม 2000 อิชิตัน วิตามินซี plus E เครื่องดื่มแห่งปีของทุกครอบครัวนำมามอบให้กับสื่อมวลชนและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รวมไปถึงเหล่าบรรดาสาวงาม ทั้ง 30 หมายเลข กับสาวงามผู้เข้าประกวด 30 คนสุดท้ายในครั้งนี้ด้วยนะคะ เรียนเชิญทางด้านของสื่อมวลชนนั้นได้บันทึกภาพความประทับใจ สำหรับการเปิดตัวผู้เข้าประกวดนางสาวไทยประจำปี 2563 ในครั้งนี้ค่ะ ค่ะและโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของคุณพจน์อภิมล จากบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทางด้านของเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า ปิยาปิยธิดา คุณปิยาปิยธิดา กี่สิ้น ผู้สนับสนุนชุดเปิดตัวผู้เข้าประกวดขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะและโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวที และขอขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งสำหรับการเปิดตัวผู้เข้าประกวดนางสาวไทย ประจำปี 2563 Authentic Empowering Beauty งามอย่างแตกต่างและมีคุณค่านะคะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณไปยังทางด้านของผู้สนับสนุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ กระทรวงมหาดไทยจัง